ช่วงเวลามันดีตลอดแต่อยากจะเข้าไปกอดจะรักเรื่อยไปไม่คิดจะหยุดแกคือของขวัญที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับทีนะครับตอนนี้ วันนี้เราจะมา how to สอนนะครับ ก็คือที how to อะไร คือเป็นรายการใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งชื่อรายการใหม่เองนะ คือตอนนี้อาจจะเป็น how to คือวิธีวิธีการสอนต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนก็คือ ใครที่อัปเดต Windows เป็น Windows ยี่สิบเอ็ด เอช วัน หรืออัปเดตแล้วมันมีอะไรขึ้นเป็นบอกสภาพอากาศหรือข่าวอะไรตรงบริเวณมุมขวาล่างนะครับ คือใครที่รู้สึกรำคาญหรือว่ามีความไม่เป็น original ของ Windows ก็คือ อยากให้ตรงนี้มันหายไป อยากรู้สึกกลับมาเป็นตอนเมื่อก่อนก็ทำตามดังนี้ครับ คือคลิกที่ตรงนี้นะครับ แนะนำนะครับ คลิกขวา และเลื่อนไปที่คำว่า อ่าคำว่าคำว่าอะไรวะ อ่าได้เราเล่นเราเล่น คลิกที่ข่าวสารและสิ่งที่น่าสนใจ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีคำว่านี่ครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ คือแสดงไอคอนและข้อความ ซึ่งใครอยากปิดก็คือปิดเลยครับ ตรงนี้ง่ายๆ แค่นี้ครับหาย แล้วใครอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คลิกขวาตรงที่ว่างครับที่ว่าง ตรงตรงแถบล่างแถวนี้ อ่าแล้วเลือกที่คำว่าข่าวสารและสิ่งที่น่าสนใจ แล้วเลือกแสดงไอคอนและข้อความ แค่นี้ครับกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ส่วนผมก็จะปิดไปแล้วกันครับ รู้สึกไงบ้างครับว่าคลิปนี้นี่คือเป็นคลิปแรกครับ ก็ต้องขออภัยเกี่ยวกับการพูดมันอาจจะดูกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็หาใช้ โอ บี เอส ด้วยไม่รู้ว่าคลิปคงจะชัดนะ โอเค ถ้างั้นขอขอบคุณที่รับชมมานะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ